สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่องทอดแซ่บแฟนเพจโคราชนะครับ วันนี้ก็ได้เด็กน้อยวิทย์เรียนมาซอยค้าขาย วันนี้เรามาพบกันที่ตลาดนัดแคนดงอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาขายไข่หงส์ ฝักบัว กล้วยทอดไข่เต่านะครับ มีเบเกอรี่ด้วย
พอตั้งก็ตั้งไข่เต่าอีกหนึ่ง
เออ ตักเลยลูก หลายอย่างอยู่เด้อครับเด้อ นี่นะมื้อนี้ โอ้ อาชีพพ่อค้าเนาะ แต่ละเวลาย้ายไปย้ายมา ตลาดนี่ตลาดนั่น โดดไปกระโดดมา มุมกว้างๆของร้านค้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงแล้วครับ 4 โมง คนบ่ทันหลาย วันหลังค่ำๆมาสิมาเพิ่ม ฝักบัวก็แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ทอดไปเรื่อยๆ คนเอา คนเอา แดดก็เชิงฮ้อนแน่ อุ่นๆแน่ เย็นแน่ มื้อนี้อากาศดี ได้สมุนมาซอยค้ามาขายมื้อนี้ หยุดเรียน นับบ่ครบเนี่ย เตลิดเนี่ย ปั้น เตลิดเนี่ย <laughs> แต่สมาธิขนาดนั้นเลย พอได้ช่วยมือช่วยตีนได้จังซี่ล่ะครับ ได้หลายไหมปั้น ได้หลายไหม ไข่หงส์ แม่ปั้นขนมให้พ่อน้อยโพดเว้ย ไข่หงส์บ่พอ
เอาไว้วะ เอามาสองหน่วย
น้อง มาถ่ายพ่อเนี่ย อย่าจับหน้าจอเด้อ เออ ถ่ายขนม ถ่ายขนม ถ่ายตรง ถ่ายไว้นั่นแหละ แซ่บไหมขนมกัน พูดนำวะ โน่
เออ
อายหยังเนาะ เสร็จแล้วก็ไปนู่นเลย ถอยไปหมองมึงนั่นแหละหมองกระป๋องตังเลยหันแล้วก็ไฟมากว้างๆถอยไปเลย นี่
อือฮึ
นี่ น้ำตาลแล้ว ไข่หงส์ครับไข่หงส์ครับจะเป็นหิมะแล้วนะมาใกล้ นะครับ จากน้ำตาลเริ่มมันจะเป็นหิมะครับ เดี๋ยวมันตกเกล็ดน้ำตาล มันจะเป็นหิมะขาวฝาด เอาไม้ไก่ปั้น ขาวแล้วขาวแล้วนะปั้นเนาะ นี่ ใส่เข้มนะครับนี่ มันนี่เด็ดมาหน่อยเดียวนึงแม่บ่เต็มถาดเลยมันนี่ใส่ขนมมดลืมเฮ็ดไว้ของเขา เฮ้ย
มันสว่างแก่ไอ้ตรงขนมน่ะ
ไม่ใช่พอขา ไป นี่ มาครับมา20 บาทจ้า
พอยัง
เพิ่งจะทำมาพี่ก็ไปแช่ตู้เย็นพี่เอาไปวันไหนใช่วันไหน
มาลื่นมาลื่น
ไม่ได้พี่ก็แช่ตู้เย็นไว้ <laughs> อย่านเมิดก่อนมาสั่นวะ
อะไร20 บาท
20 บาทด้วย มันบ่เมิดหรอคน
สีไหนสีส้ม
อันนั้นเป็นส้มเป็นบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อันนี้ไฟเขียว
เอาอันนี้นึง เอาไหนล่ะค่ะ เอาสีส้มเอาสีเขียวอันนี้
เรียกว่า เอาเทียนเอาเทียน
เอานี่เอาสามอัน
เอาเทียนเอาเทียนวัดเด้อใส่ <laughs> ปันเอาสีส้มมาลูก
เออไม่ยากแล้วค่ะ สีส้มอันนึง
เออ
เอาใส่
เอานี่ใส่ก่อน
เบิ้งเอา
เบอร์ไหนนี่
เขียวใส่ก่อน
ถุงใหญ่ลูกถุง6 4ใส่
บ่ต้องบาดแบ่งกันยาก
แต่ก็หลาน
ฉีกดีๆแบบว่าใส่ถุงอ่ะ แล้วก็เอาตัวกลมใส่ด้วยนี่ กลมใส่
ว่าไหน
วัดซีครับ เอาหลอดเอาสอนใส่น้ำทีนี่
เออหนองฉลาดกว่ามึงอีกนี่ อันนั้นปไหน
อันนั้นป.6 ครับ ใช้เงินเป็นก็ต้อง
เดี๋ยวต้องหา
หาเป็น เออ ถ้าว่าบ่ใช้บ่เป็นก็บ่ต้องหามัน แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ ถ้าใช้เงินเป็นก็ต้องหาเงินเป็น
เดี๋ยวนี้
เออ
จะมาขายของสวย
ปั้นตั้งให้มันตรงๆ ดูลูก ตั้งให้มันตรงๆ น่ะ ทำไมมันเอียง เออ จับพร้อมกันอย่างนี้ เออ โอ้ย เนาะ สองใบแล้วเด้นี่ โอ้ ทอนเงิน ทอนเงิน 400 ขอบคุณครับ เลี้ยงขนมกันลูก เออ เอาเขียวมาบ้างอีก เอาเขียวออกไปวางลูก เออ เอาเค้กไฟเขียวออกไปวาง
น้ำปั่น น้ำปั่น
แล้วเอาเค้กสตรอเบอรี่ไปวางลูก เอาสีส้มไปนำลูก สีเหลือง เออ นั่นแหละ มาจ้าง เอาบลูเบอร์รี่ออกไปวางอีกอันหนึ่ง ต่อท้ายช็อกโกแลตน่ะ เออ พอ โอ้ มืด ยังบ่เห็นเลย แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบพ้อใหม่คลิปใหม่ด้วยครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจทอดแซ่บแฟนเพจของเราด้วยนะครับ